นายทำได้ดีกว่าที่คิด อาร์เตต้าชม Rob Holding ยกระดับตัวเองขึ้นมาช่วยทีมได้ถูกเวลา มิเกล อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ล่าสุดถึง Rob Holding กองหลังอังกฤษวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ลงสนามแทนซาลิบาเป็นเกมที่สองติดต่อกันซึ่งทำผลงานโดยรวมได้น่าประทับใจ มันไม่ง่ายเลยที่จะยกระดับ Rob Holding ขึ้นมาในระดับนี้ หลังจากเขาไม่ได้เล่นในลีกแบบเต็มเกมมาหลายเดือน แต่เกมนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาสามารถทำผลงานได้ดี และผมมีความสุข เพราะเราทุกคนต้องการเขาเวอร์ชันนี้ ช่วงไม่ดีที่ผู้เล่นเรามีอาการบาดเจ็บในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา บางคนบาดเจ็บและพักระยะยาว ในขณะที่ทีมต้องการเก็บชัยชนะต่อเนื่อง และทำผลงานได้ดีต่อไป เพราะฉะนั้นมันเยี่ยมมากจริงๆที่ได้เห็นสิ่งนั้นกับ Rob Holding มีผลงานที่ดี สถิติ Rob Holding เจอกับลีดนะครับ ผ่านบอลแม่นยำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนะดวลตัวต่อตัวคู่แข่งนะครับ กลางอากาศและภาคพื้นดินนะครับ คือ หก ครั้งครับ วางบอลยาวเข้าเป้ามากที่สุดในทีมครับ ห้า ครั้งครับ เคลียร์จังหวะอันตรายครับ สี่ ครั้งครับ บล็อกโอกาสทำประตูคู่แข่งได้ หนึ่ง ครั้ง ปะทะคู่แข่งสำเร็จ หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็ไม่มีใครสามารถเลี้ยงหลบได้นะครับ ถ้ามองมาตรฐานของซาลิบาอาจจะต้องดีกว่านี้ แต่ถ้ามองมาตรฐานเดิมของตัว Rob Holding เองก็ถือว่าเล่นดีจริงๆ แล้วก็นิ่งนะครับ แล้วก็เล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วมีการวางบอลส่วนการดวลกลางอากาศทำได้ยอดเยี่ยมมากเช่นเดิมนะครับนะ ก็ผมว่า Rob Holding จากสองเกมที่ผ่านมาถือว่าทำผลงานได้ดีมากนะครับนะ ในการเจอกับฟูลแลมเนี่ยเขาทำผลงานได้ดีเลยจริงๆนะครับนะ ผมก็เลยว่าในลูกกลางอากาศเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แต่ลูกภาคพื้นดินเนี่ยในการกลับตัวค่อนข้างที่จะมีปัญหาสำหรับเขา แต่ถึงตอนนี้เขาเริ่มอ่านเกมได้ดีขึ้นนะ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยก็ประทับใจในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับ Rob Holding ที่ลงมาแทนซาลิบานะครับ ก็ยังดีที่มีเบนไวท์กับปาเต้คอยช่วยนะครับนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับอาร์เซนอลของเรานะครับนะ ก็คือ Rob Holding นะครับนะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจกำลังเชียร์ให้กับ Rob Holding นะทำผลงานให้ดีนะครับ เราเหลืออีกแค่เก้าแล้วนะครับ เราจะคว้าแชมป์ให้ได้นะครับในฤดูกาลนี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ